นี่คือน้อยโหน่งผลไม้โบราณชนิดหนึ่งที่หาทานยาก ลักษณะคล้ายกับลูกของน้อยนานั่นเองค่ะ แต่ว่าผิวจะไม่ขรุขระมีความเรียบมากกว่า แล้วก็ มีเมล็ดเยอะกว่านะคะ รสชาติหวานๆค่ะ รสชาติก็คือคล้ายน้อยนาแต่ว่าหวานน้อยกว่านิดนึง แล้วก็เมล็ดค่อนข้างจะเยอะกว่านิดนึง ก็เลยไม่ค่อยเป็นที่นิยมรับประทานหรือว่าปลูกกันสักเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะลูกแก่ๆนะคะ ลูกโตมากเลยค่ะ นี่นะคะ ลูกแก่ๆลูกโตแล้วก็ ลูกที่ พอเริ่มเป็นลูกนะ นี่ค่ะ ลูกจะเขียวๆค่ะ พอเริ่มเป็นลูกนิดนึง เริ่มโตนิดนึงก็จะเริ่มมีสีออก น้ำตาลน้ำตาลนะคะ แล้วพอแก่ก็จะออกแดงเรื่อๆค่ะ อันนี้คือสุกพร้อมทานได้แล้วนะคะ ลูกนี้ก็ประมาณครึ่งกิโลได้ค่ะ นี่ค่ะ คล้ายๆกับ ทุเรียนเทศเหมือนกันนะเนื้อนะคะ จะหวานๆแล้วก็มีน้ำเยอะกว่าน้อยนา นี่ค่ะ จะให้ดูนะคะ อันนี้เรามาถ่ายบนต้นเลยนะคะ นี่คือ ต้น ที่ ปลูกโดยเมล็ดนะคะ ดกมากเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เขาเก็บกันไปเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ปลูกโดยที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้อง พรวนดินอะไรเลยค่ะ นี่ ปลูกโดยธรรมชาติเลยนะคะ ช่วงที่เป็นดกเยอะๆก็เป็นช่วงปลายฝนแล้วก็เริ่มเข้าสู่หน้าแล้งนี่แหละค่ะ นี่นะคะ ลูกอ่อนๆเขียวๆนำมาแกงได้นะคะ แกงส้มหรือแกงกะทิ แกงคั่วหมูได้ค่ะ คั่วหมูคั่วไก่นำมาแกงส้มปลาก็อร่อยในขนาดนี้ค่ะ อ่อนๆนะคะ แล้วก็เมล็ดเยอะเราก็เอาเมล็ดออก แต่ถ้าลูกอ่อนเนี่ยก็คือแกงใส่เมล็ดได้เลยค่ะ ปอกเปลือกนิดๆนะคะ นี่แล้วก็ใบนะคะ มีสรรพคุณทางยาค่ะ แก้บิดแก้ท้องร่วงนะคะ หมอพื้นบ้านแผนโบราณเขาจะนำมาใช้กันค่ะ เขาบอกว่าเป็นยาถ่ายพยาธิได้ด้วยค่ะ ปัจจุบันหาทานยากนะคะ ไม่มีขายด้วยค่ะ แล้วก็ หลายพื้นที่นะ เราจะไปเนี่ยไม่เจอเลยค่ะ ตรงนี้ในตำบลนี่เห็นอยู่สักต้นสองต้นนะคะ นู่นค่ะ ลูกแดงๆโตๆนะคะ นี่ค่ะ ปลูกไว้ ร่มเงานะคะ หน้าบ้าน ให้เด็กๆนั่งพักผ่อนเล่นกัน แล้วก็ปลูกไว้ทานเป็นผลไม้ ได้ทานแล้วก็เป็นยาด้วยค่ะ ก็ถือว่า เป็นผลไม้โบราณที่ หาทานยากแล้วก็มีประโยชน์ มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ